ป๊าดพี่น้อง คุณแม่บุกหลังร้าน หอบสาด หอบเสื่อ หอบที่นอน มาจับจองที่นั่งแล้วครับตอนนี้ ที่หน้าที่ว่าการอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ วันนี้ พี่น้องฝั่งซ้ายคือสิมาหลายแท้เนาะ พู้นน่ะ เมื่อคืนเราอยู่ขอนแก่นนะครับ เดินทาง เดินทางไกลจักหน่อย เป็นงานแข่งเรือนะครับ เป็นงานออกพรรษาแข่งเรือ วันนี้เราเป็นคืนสุดท้ายนะครับ เพิ่นจัดงานมาแล้วสี่คืนครับ เราเป็นคืนสุดท้ายครับ อืม เป็นหยังสังกะสีมันคืออ้อมแบบ กำแพงเพิ่นก็ต้องปีนมาเบิ่งอยู่แล้วบ่อืม เราหม้อก็มาฮอดครับพี่น้องครับ เราก็จะไปเดินริมโขงเล่นแล้วครับ บรรยากาศที่หนองคายดีมาก บอกเลยว่าดีมาก ดีบักคักพี่น้องครับ บรรยากาศอยู่หนองคาย อากาศดีแรง สถานีตำรวจนะครับ เราแสดง กว้างมาก มาเจอกันนะครับ พี่น้องฝั่งซ้ายพี่น้องฝั่งลาว เล่นติดโขงเลยพี่น้องครับนี่ ย่างลงไปนี่ก็แม่น้ำโขงแล้ว เอ้า เราสิแล่นจั่งใดนี่มื้อนี้ เราสิแล่นจั่งใด เราก็เหลียวเห็น ตายแล้ว จากแคบแคบก็เลยแคบกว่าเก่า เออ อยากจะมาหาบ่โคตรเลย ดีแท้เนาะเพิ่นปลูกเรือน ปลูกต้นไม้ไว้หน้าเรือนไผเรือนมัน <laughs> มาเจอกันนะครับ ที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย สอดแจ้งครับมื้อนี้ ดีอะมีต้นไม้ ปลูกต้นไม้ดีมากเลย หน้าบ้านไผหน้าบ้านมันแหม <laughs> แล้วทางแล่นแบบแคบแรง
ยามแล่น แล่นแบบนี้เลย แคบ